ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาโปรโมท Discord นะครับ แต่ก่อนอื่นขอเชิญคุณออโต้เข้ามาเลยครับ
ก็นั่นแหละนะครับสวัสดีครับผม Auto ศูนย์ สาม นั่นเองผมมาจากช่อง Auto ศูนย์ สาม Channel นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะมาโปรโมท Server ดิสคอร์ด หรือเปิด Server นั่นเองเอาล่ะ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเคมา เรามาดูพวกหมวดหมู่อะไรพวกนี้กันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างในดิสเรา หมวดหมู่แรกครับหมวดหมู่พวกหมวดหมู่สำคัญครับ อันนี้ก็จะมีพวกกฎพวกประกาศ Welcome Goodbye แล้วก็รับยศนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนไอดีพวกที่เหลือที่คนเห็นก็เอ่อนั่นแหละ ต่อไปครับ พวกแชทครับ จะมีพูดคุยหนึ่งพูดคุยสองแล้วก็มีไม่ก็ fan art นะครับไว้เป็นพวกมาส่ง fan art ได้ประมาณนี้ fan art แบบ fan art อะไรก็ได้ครับ คือ fan art นี่แบบไม่จำกัดนะครับ ยกเว้นพวกแบบเอ่อเฮนไตเลยพวกนี้ครับ ต่อไปครับแนะนำอนิเมะและสื่อต่างๆครับหมวดหมู่นี้จะแนะนำพวก light novel มังงะแล้วก็เกมครับ แล้วก็พวกเพลงอะไรพวกนี้ถ้าใครมีอะไรอยากแนะนำก็มาได้ครับ เห็นดังต่อไปครับ report ครับ report and support นะครับ อันนี้เอาไว้ อันนี้เอาไว้คือแจ้งผู้กระทำผิดได้นะครับ ให้แอดมินทราบแล้วก็จะได้จัดการนะครับ อันนี้ แต่คืออันนี้ต้องแต่อันนี้ต้องไปขึ้นศาลอีกทีนะครับ เพื่อดูกระทำความผิดจริงหรือเปล่าประมาณนั้นครับ ถ้ามีหลักฐานก็ก็จะยิ่งดีนะครับ สามารถไปอ่านได้ในอ่าในแจ้งผู้กระทำผิดนะครับ ผมได้บอกไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง ต่อไปครับติดต่อทีมงานครับ อันนี้เอาไว้ติดต่อขึ้นศาลหรือติดต่อแบบนู่นนี่นั่นครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาไปทำอะไรต่อ ต่อไปครับ ต่อไปครับ The Judgment ครับ ไอ้พวกบันทึกผู้กระทำความผิดอะไรพวกนี้ก็คือของแอดมินนะครับ ไม่ต้องสนใจมากอืมโอเคครับโอเคครับ ต่อไปครับศาลกลางครับ อันนี้เอาไว้ขึ้นศาลนะครับ เป็นศาลเตี้ยนะครับอันนี้เป็นศาลเตี้ย ต่อไปจะเป็นโซนห้องพูดคุยหรือ voice chat ครับ จะมีพูดคุยหนึ่งพูดคุยสองพูดคุยสามแล้วก็พูดคุยสี่พูดคุยห้านะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น game zone นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยครับเนี่ยอย่างที่เห็น แล้วก็ต่อไปห้องนอนครับหรือ เอ เอฟ เค zone ครับ แล้วก็ต่อไปครับ chill zone อันนี้มีพวกปบราประมาณนี้ครับโอเคครับคุณเบลครับคุณเจ้าของช่องครับจะกลับมาเลยครับเดี๋ยวรู้สึกเหมือนมีอะไรด้านหลัง
โอเคครับ โอเค ขอบคุณคุณออโต้มากเลยครับ
อืม
ขอบคุณที่มาทำหน้าที่แทนงั้นก็ เอ่อ
โอ้
ฝากทุกคนไปเข้าด้วยนะครับ Discord ของผม แต่คนสร้างคือคุณออโต้ โอเค ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเข้ามานั่งคุยหรือเข้ามาเล่นอะไรก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ